สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการมนต์ขับรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้สิพาไปเยี่ยมบ้านสวน นะครับ พิกัดอยู่แถวๆบ้านปักมีครับเป็นยังไงไปกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วรายการมนต์ขับรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาเบิ่งพิกัดสวนครับพี่น้องโอ้ย เป็นตาออนซ่อนสวนครับ เป็นตาออนซ่อนสวนเพิ่นครับนี่บ้านสวนณุนนท์ครับพี่น้องผม นี่ ที่เป็นคือพ่วงแสดกับโบแมนเป็นหยังครับพี่น้องผมเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านสวนโอ้ได้บรรยากาศอีหลีครับพี่น้อง ได้ บรรยากาศครับ ต้นไม้หลากหลายชนิดหลากหลายประเภทมารวมตัวกันอยู่บริเวณแห่งนี้เพิ่นว่า ไปเบิ่งน้ำกันครับนี่ต้นมะขามหวาน ต้นมะขามหวาน นี่ นะครับไผ หูนะครับต้น มีต้นอีหยังแน่นะครับนี่ นะครับต้นไม้หลายชนิดนี่พะยอมครับต้นขะยอม นี่ต้นขะยอมต้นต่างๆของเพิ่นโอ้ย ได้บรรยากาศครับพี่น้องได้บรรยากาศนี่ เป็นบ้านเป็นสวนนี่ นี่ลำไย นี่บักม่วงครับพี่น้องนี่ ภายในบริเวณนี่หลังบ้านเพิ่นครับพี่น้องนี่ หลังบ้านเพิ่นพิกัดบ้านเพิ่นสวยงามครับพี่น้อง สวยงามเลยครับพี่น้องนี่สวยงามตระการตา นี่บ้านสวนที่ งามนะครับพี่น้องผมงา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 มอ่ะเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันบ้านสวน ต่างๆอย่างเร็วหน่อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นน้ำหมู่พวกครับพี่น้อง มาเล่นน้ำหมู่พวก เดี๋ยวจังหน่อยสิไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านเจ้าของที่แล้วครับพี่น้อง สิไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านเจ้าของที่ นะครับมีจังไดมาจังไดครับไปเบิ่งน้ำกันครับ มาพี่น้องผม มาโอ้ยนึกว่าหมาเห่าหยังครับพี่น้อง นี่หมาเห่าหยังล่ะนี่นี่นี่โอ้ยเป็นงูหยังล่ะบ้านนี่นี่เพิ่นมาอยู่น้ำนี่นี่นี่เป็นหยังบ้านนี่นี่
ไอ้การมันเห่ามันก็ต้องรู้ว่ามันมีอะไรโอ้เก่งจังเลยลูกวันนี้เลยลูกไป
นี่นี่นี่ นี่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 เห่าหยังน่ะงูทำท่านนี่นี่แม่นบอกพี่น้อง
เป็นงูทำท่านอยู่บ่
ทำท่านที่ทำหยังเนาะมันบ่ทำท่านว่าทำท่านกันมานี่ มันมาอยู่จังไดล่ะไปจังไดไปไปไป
ทำไมเมื่อกี้หนูเดินมา
นั่นมันไม่รัดฟาร์มก็ดีแล้ว
นี่ นี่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 บรรยากาศนะครับ <laughs> บ้านสวนนุ่นครับพี่น้องบ้านสวนนุ่นครับผม
มันแลบลิ้นแลบลิ้นอยู่ อุดมสมบูรณ์วะครับ
อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องนี่
โอ้ว้าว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 งูสามเหลี่ยม
นี่นี่นี่ งูสามเหลี่ยมบ่เออนี่เจ้าของบ้านครับผมต้อนรับเบิร์ดครับพี่น้อง
มันเป็นสามเหลี่ยม การ์ดไปลูกเดี๋ยวมันจะกัดหนู
นี่ต้อนรับเบิร์ดครับพี่น้องนี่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 ต้อนรับเบิร์ดนี่นี่
ตาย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 
มากัน
นี่ไปไปไปแล้วไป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 เดี๋ยวมาขึ้นรถได้
การ์ดไปลูกเดี๋ยวมันจะกัดหนู
เอาไว้พูดเอาไว้พูด
โอ้โหทำไมเมื่อกี้หนูเดินมามัน
ไปไป
ให้เพิ่นไปทางพุ่นไปทางถนนไปทางพุ่นไป
ไปทางนู้นลูกไปนู่นการ์ดหลบไปลูก
แน่แน่แน่อย่ามาผีอย่ามาผีมันจะขึ้นรถ
โอ้ยมันเร็วเติบเร็วเติบเป็นบ่เนี่ย
มันสิขึ้นรถมันสิขึ้นรถมันสิขึ้นรถ
เฮ้ย มันไปท้องรถแล้ว
ยังไง
มันไปใส่
นั่น ดำ
ว่ามันขึ้นรถเด้
บ่ขึ้นรถของหาดอก
ให้มันไปเอามันมาจากใส่วะ
บรรยากาศครับพี่น้องเป็นบรรยากาศ นี่เจ้าของ สวนครับพี่น้องนี่เจ้าของสวนโน้น <laughs> นี่บรรยากาศนี่ต้นหยางพี่หลงนี่ต้นหยางนี่
ต้นแคนครับ
ไม้แค้นโอ
แมนค้รับต้นแคนครับ
ยดอกคูณเสียงแค้นครับพี่น้อง ดอกคูณเสียงแคน
ปลูกไว้หลายเติบอยู่ครับ
นี่
อะไรกกตะกบครับผม
ตากบ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
จะงูยังงู
เห็นบ่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่จ้าจ๋าเลยครับพี่น้องจ้าจ๋าเลย เฮาไปมานี่เฮาไป นี่ล่ะบ้านเพิ่นเป็นบ้านสวนนี่ธรรมชาติแม่นบ่พี่หลง
แมนครับผม
นั่นงู
เดี๋ยวในอีก
ธรรมชาติ
2-3 ปีมาเบิ่งครับสิเป็นปลาครับ
เป็นป่าครับผมจากที่เคยเป็นป่ากลายเป็นบ้านจากบ้านกลายเป็นป่า
โอ้ทำไมงู
<laughs> คนเท่าต้องไปอยู่ในป่าแหละครับ
เอา
ทำไมงูมันนิ่งขนาดนั้น
นะเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
มันก็กลัวไงหนู
นิ่งแป๊ดเลย แป๊ดเลย
อ่ะเพิ่นก็สิไปตาม
การไล่มันไปก่อนลูกไป
พี่หลงเพิ่นไปตามนั่นล่ะ
ไป
จะหน่อยสิพา เจ้าของสวนไปเบิ่งว่าต้นไม้มีต้นไม้ชนิดหยังแน่นะครับในตอนค่ำๆตอนเย็นๆเนาะครับพี่น้องผม
โอ้ยแต่
นี่เดี๋ยวปล่อยเพิ่นไป
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเดี๋ยวเพิ่นก็ไป
เดี๋ยวมันก็ไปอยู่ในป่าแล้วลูก
เดี๋ยวเพิ่นก็ไป
ดีค่ะ
ไปเป็นบรรยากาศครับพี่น้องผม
ครับผมท่าน
นู่นคนบางมวลครับพี่น้องนี่ นะครับ
ครับผมครับผมครับผม
มีต้นหยังไงครับพี่หลง ต้นยังไงครับ
อยู่นี่กับพี่หลายครับ
นู่น
แต่บางหันก็แนะนำไปแล้วเนาะว่าโกแคนนะครับเนาะ
กกแคนตากบ
และตอนนี้ก็สิมีหยังก็ดี
อีหยังนี่
เขาเอ่ยว่าหยังชมพูพันทิพย์
ชมพูพันทิพย์
ปลูกเป็นพางเขานะครับจะมีอยู่6ต้น
เฮ้ย สื่อนี่ครับสุดยอดเลย
นะครับชมพูพันทิพย์ออกดอกสีชมพูสวยงามครับและนี่กำลังมาปลูกใหม่ครับ
แม่นบ่
อันนี้ต้นจานครับ
อีหยังนี่
ต้นจาน
ดอกจานบานสะพัง
ดอกจานดอกจาน
นี่ครับอ่ะ
นะครับ
มะขามหยังนี่
จักหวานหรือบ่หวานล่ะครับขุดมาได้ปลูกกับปลูกครับ
แม่นบ่
แมนแมนเจ้าบ่ฮู้ว่าคำหวานแต่ต้นนี้
อันนี้คือต้น
ต้นกระย่อมครับ
พยอมลืมนาน้องข้าวโอ
ต้นกระย่อมนี่ใหญ่ซ่าครับผมซัวสิแล้ว
แม่นบ่
แมนจะ 3 ปีแล้วได้ซ้ำนี่ครับ <laughs> ต้นกระย่อมนี่ก็แค้นครับแค้นผมปลูกหลายเติบอยู่
ครับครับครับ นี่ก็แค้น แต่ว่าปลูกต้นแค้นหลายเนาะ
แมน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 
ครับพี่น้องไปเบิ่งกัน
จังว่าต้นแค้นก็คือต้นตะเคียนเนาะ
แม่นบ่
อนาคตอาจสิมาขอเลขได้ครับ
แม่นบ่
<laughs> เขาว่าผมก็บ่ฮู้
เขาว่า เขาเล่ามานะครับ
และที่เหลือทั้งนี้ก็จะเห็นว่าครับใบที่นี่คือกกไม้แดงครับ
นี่บ่ไม้แดง
แมนครับมักครับกกแดงนี่ผมมัก
บ่
พ่อแม่เก็บในมาให้แล้วก็เอาในมากา
จังไหน ก็เลยต้องสืบสานเนาะ
ปลูกในเองทุกต้นอยู่นี่ปลูกเองเบิดครับกล้าเองปลูกเองครับ ยกเว้นต้นแค้นกับต้นกระย่อมครับพี่น้องเป็นคู่อยู่อาสามศรีราชาส่งมาให้
สุดยอด สุดยอดสุดยอดไปเบิ่งนำกันครับอ่ะ
แมนครับ
ไปเบิ่งต้นต่างๆ
มา
บ้านสวนนนท์ครับพี่น้องผม
อันนี้บักเมานี่บักเมาบักเมาป้า
ต้นเมา
บักเมาป้าครับบักเมาป้า
นี่บ่ ยามใดมันสิขึ้นล่ะนี่โอ้บักเมาใหญ่นะนี่
เออสร้างมัน เอ้ยจักใหญ่บ่ใหญ่บ่ฮู้ครับบักเมาปลาคูนพัฒนาน้องแค้นดูบุตรเอออำนาจอำนาจอำนาจ
แม่นบ่เคๆๆ
อันนี้ต้นกาลพฤกษ์
นี่ๆเห็นบ่
กาลพฤกษ์กาลพฤกษ์เป็นดอกสีชมพูคือกัน
อะ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับพี่น้องผม
ส่วนนี้ครับผมไม้เมืองเหนือก็มีนะครับเด้อบ่แม่นธรรมดา
ต้นนี้ อันนี้คืออะไร
อันนี้มัคคาเดเมีย
อิหยังเกาะ
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมีย
ใช่
แม่นหยังน้อบัดน้อ
เป็นพืชตระกูลถั่วราคาแพงมากนะครับ อยู่ในโครงการหลวงนะครับ ตัวนี้แมคคาเดเมีย อันนี้ปลูกได้2 ปีนะครับ สูงได้ซ้ำนี่ละ
ครับผมเอา
ส่วนตัวนี้อะโวคาโด
เบิ่งกัน นี่บ่
ครับผมอะโวคาโด
อะโคโรโด
อะโวคาโดเพาะเมล็ดนะครับ
อะโวคาโด
เพาะเมล็ด
แม่นบ่
เออ
เพาะเอง
เพาะเอง อันนี้บ่แม่นอันนี้ต้นนี้มาจากบ้านมีฝนปนิสรานะครับเพิ่นให้มา
โอ้สุดยอดสุดยอดบ่แม่นธรรมดา
แต่ที่เพาะเองสิอยู่หลังบ้านครับ
ครับผมครับผม
เอออยู่หลังบ้าน
ครับไปๆๆพี่น้องไปเบิ่ง
ส่วนนี้ลิ้ชชี่
ฮะ
ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ
อ๋อ Red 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 Tea
ลิชชี่ลิชชี่อันนี้ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ
แม่นบ่ครับผม
หมู่ปลูกอยู่เชียงใหม่ส่งมาให้กินบ่แม่นส่งมาให้กินหรอกสั่งเพิ่นมาแล้วกินแล้วกาในเอง
จากเชียงใหม่ ครับผมครับผม
อันนั้นก็จะเป็น
อิหยังนี่ลำไย
ลำไยลองแกน
อืมลำไยจากลำพูนเนาะ
เออลำไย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 อันนี้ถือว่าปีนี้โชคดีที่แมงบ่ค่อยกินใบเพิ่นก็คือสิรอดหลายเติบแต่ว่าเงาเพิ่นนี่สิถืกไก่เคียหลายก็ตอนนี้
ครับผม ครับ
เริ่ม cover ส่วนตัวนี้คือ
ๆอันนี้ สะเดา
ผักกระเดา <laughs> นะ
<laughs> โอ้ปลูกหลายครับพี่น้องนี่
ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับพอได้กินนะครับคนเฮากินหลายก็บ่ได้ดอกกินหน่อยๆเออ
ครับผมพอได้กินเนาะ อืม
ส่วนนี้มะม่วง
ม่วงหยัง
มะม่วงหยังก็เป็นรูปหัวใจ
ม่วง อืม
ไอ้ยัง RB2 อย่างจักอย่างเนี่ยนะผมก็จำชื่อบ่ได้
โอ้มีแต่ภาษาอังกฤษครับพี่น้องผมมหายศสิรู้บ่น้อบัดเนาะ
คือ แม่นมี2ต้นนะครับแต่ว่าปีนี้ก็กะว่าได้กินต้นละ
ครับผม
2-3 หน่วยก็ได้ครับผม
ครับผมอะไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
yes yes ส่วนตัวนี้ที่งามๆนี่ใบนี่
เบิ่งนำกัน อืม
นี่ต้นนี่ผมมักคักเด้อ
ครับ ครับ คือหยังนี่คือหยังคือต้นสนคือต้นหยังไป
เขาเรียกว่า Silver Oak
Silver Oak ภาษาอีสานเรียกว่าสน World Oak บ่
สังเกตมึงใบเพิ่นสิเป็นสีเงินเงิน Silver คือเงินนะครับไม้โอ๊กสีเงิน
Silver
Silver Oak
อ้าว
นะครับและส่วนที่เหลือก็เป็นกุหลาบ
อา
กุหลาบตัวนี้กำลังสิให้เป็นสวนนะครับเด้อลองถามมึงว่าเพิ่นสิเป็นสวนดังใจผมบ่
กุหลาบ แม่นบ่
แม่นครับตอนนี้
มันสิเป็นสวนหยังมันคือเกิดขึ้นมันคือเตี้ยแท้พี่ลก
ผมซื้อมา3ต้นร้อยครับ
เออ
เนี่ย3ต้นร้อย3ต้นร้อย
นี่
รุ่นเอาครับ
เอานี่คือเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับพี่น้องผม
ยามแลงครับยามแลง
บรรยากาศตอนเย็นๆบ้านสวนณนนท์
ไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดแล้วครับแต่ตัวหนึ่งก็สิตายแล้ว
นี่บ่นี่บ่เออถึงเวลาก็ขึ้นเองเลยบ่
แม่นครับแต่ตัวนี้
นี่บ่โอ้เป็นหยังเอาๆเบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน
ตัวนี้อ่านน่าจะเบิด
อืม
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่กันมันจะมีอยู่2อันตัวนี้น่าสิตาย
อืม
เพราะว่าเพิ่นแตกเพิ่นล่มแล้วเพิ่นแตกแล้วเพิ่นก็เลยพัง ครับผมก็มีประมาณนี้แหละครับบ้านสวนณุนนท์ก็มีส่ำนี้
ครับผมอ้าวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านณุนนท์ครับ
แม่นครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งเด้อครับว่าล้อรถเนี่ยผมเอามาปลูกผมสิปลูกหยังในล้อบ้าน
ครับ ครับผม
ตอนนี้ยังบ่ได้สำเร็จอยู่ครับกำลังลงมือ
ครับผมครับผมอ้าวพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ